สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับผม ZxosGamer ครับ และตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกม League of Legends นั่นเองนะครับผมกับช่วง แอล แอล เล่าไปเล่นไปนั่นเองนะฮะ
Do storms pity the drowned?
ตอนนี้คุณอยู่ในส่วนอ่าผมจะมาเล่นในส่วนของอ่าตัว Nasus นั่นเองนะครับผม โอเค แต่ตัว Nasus นี่ผมจะขอยกเว้นไว้อย่างหนึ่งครับ ก็คือผมจะไม่เล่าในส่วนของอ่าประวัตินั่นเองครับ เพราะว่าประวัตินี่
Mortals are not.
ผมเล่าไปในส่วนของอ่าใน
Thirty seconds until minions spawn.
ส่วนแถมนะฮะในตอนรีวิวตัวนาไปแล้วนะฮะ โอเค
Hope is the
รู้สึกเหมือนเอ็กโคเราจะค่อนข้างที่จะหิวมากนะครับตอนนี้ โอ้โห วิ่งตีไหลครับ วิ่งตีไหลอย่างเดียวเลย เฮ้ย ไกลไปมั้ง โอ้โห จะคิวได้หรือไม่ครับ น่าจะคิวได้นะ เอาไม่ได้ละ โอเค
Each fork in your path leads to fire.
หวดซะแบบ อือหื
Minions have spawned.
อ อย่างนี้แบบไม่ตามไปตีในป้อมด้านในนี่เลยล่ะ โอ้ย ปูแท้เหลา โอเค
Mankind's corruption spreads no further.
อ่าตอนนี้อ่าผมลืมบอกไปฮะ อันนี้ผมใช้ skin ในส่วนของเป็น เป็นอะไร เป็น Legendary หรือ Ultimate อะไรสักอย่างเนี่ย ผม
I walk behind none.
จำ ผมแยกไอตัวพวก skin อะไรพวกนี้ไม่ค่อยออกครับ น่าจะ Legendary นะฮะ ก็คือมันจะเปลี่ยนในส่วนของเอฟเฟกต์แล้วก็ท่ากลับบ้านอะไรพวกนี้ด้วยฮะ โอเค
Redemption is a hollow wish.
มาดูในส่วนของ skill passive กันครับ skill passive นี่คือง่ายๆครับ passive ตีแล้วดูดเลือดครับ ง่ายๆเลย แต่ว่าค่อนข้างที่จะแบบมี มีความที่จะแบบ
They toil to live in fool's paradise.
ยังไงเดีย ทำให้เราแบบ อยู่เลนได้นานขึ้นนะ เพราะว่าเรามีแบบดูดเลือดอะเอออะไรประมาณนี้ฮะ โอเค passive ก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้ โอเค มาดูในส่วนของ skill แรกครับ skill หนึ่งนี่เป็น
Fate is a manifestation of my will.
skill เขาเรียกว่าอะไร เป็น skill เขาเรียกว่าเป็น skill อะไร เป็น skill หลัก เป็น skill หัวใจของตัว Nasus เลยฮะ ก็คือ skill อ่า Symphony Strike นั่นเองนะฮะ
Has disconnected.
จะเป็นการอย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับ ก็คือจะเป็นการ buff buff ตัวแบบคาถาของตัว
Will be judged.
Nasus นะฮะ แล้วก็เมื่อเมื่อ buff แล้วเนี่ยจะทำการตีแบบเพิ่มเป็นความเสียหายพิเศษนะฮะ เป็นกายภาพนะฮะ
A summoner has reconnected.
ก็คือแล้วความเสียหายเนี่ยมันสามารถ stack เพิ่มได้ด้วยเออ โดยจะเพิ่มขึ้นสามหน่วยฮะ ต่อการแบบฆ่าตัวอะไรก็ได้ฆ่าฆ่าแบบฆ่าตัว minion ตามเลนหรือแบบตัว creep ป่าอะไรพวกนี้ครับ
Blood.
แล้วก็จะเพิ่มโบนัสจะเพิ่มเป็นสองเท่าครับ ถ้าเกิดไปฆ่าพวกแบบแชมเปี้ยนหรือตัว creep ป่าตัวใหญ่ฮะแล้วก็ตัวรถอะไรพวกนี้ด้วยฮะ ซึ่งตัวเนี้ย Nasus จะแบบตอนท้ายๆเกม ถ้าเกิดปล่อยไปนานๆเนี่ย Nasus จะเป็นหนึ่งในตัวที่แบบค่อนข้างที่จะโหดนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิด stack มัน ผมเคยเก็บได้เยอะสุดเกมหนึ่งประมาณ สี่ร้อย กว่าฮะ ก็คือ damage เนี่ยคูณประมาณคูณสามเข้าไปฮะ มันบวกสาม damage ต่อหนึ่งแต้มอะไรประมาณนี้ฮะ เอ้ย สามบวกบวกก็คือเห็นเพิ่มเห็นกี่แต้มก็คือเพิ่ม damage เพิ่มไปตามนั้นนะฮะ โอเค ลืมไป ผมติดนิสัย อ่า เก็บไอ้อะไร เมื่อก่อนมันเป็นเก็บ stack แบบนับเป็นหนึ่งสองอะไรพวกนี้ครับ อันนี้แต่แต่ตอนนี้มัน
Temper of the Ascended.
เปลี่ยนเป็นแต้มเหมือนเดิมแล้ว โอเค เออ หวดเข้าไป เออ เออ เอ้ย โอเค เดี๋ยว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 เออ มาดูในส่วนของ skill สองนะฮะ skill สองที่เห็นนะ จะเป็น skill แบบทำให้คู่ต่อสู้มีออร่าสีสีสีประมาณเมื่อกี้นะฮะ ก็คือออร่าเนี่ย อ่า จะทำการ จะทำการแบบ slow attack speed แล้วก็แบบ move speed ของเป้าหมายนะฮะ ของศัตรูลง แล้วเสร็จปุ๊บ ออร่าเนี่ยมันจะมีความแบบเจ๋งอย่างหนึ่งก็คือ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ไอแบบอาการ slow แล้วก็แบบการ การลดไออะไรพวกเนี้ยมันจะรุนแรงยิ่งขึ้นฮะ คือผมจำได้สูงสุดประมาณแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ แทบจะเรียกได้ว่าแบบก้าวขาเดินอะ ก้าวขาเดินยังไม่ออกนะฮะ โอเค มาดูในส่วนของ skill สามครับ skill สามนี่เป็นไอ้นี่ฮะ เดี๋ยวเป็น อ่าฟิลเดี๋ยว speed ไฟฮะ เดี๋ยว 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 เอาไว้ตรงนี้ โอเค ปึ้งเข้าให้นะฮะ จะเป็นการเนี่ยฮะ เสกไฟ เสกไอเสาไฟลงพื้นนะ จะมี damage รอบแรกตอนที่แบบปล่อยไฟลงพื้น ปล่อย ปล่อยไฟลงพื้นก่อนนะฮะ โอเค ปล่อยไฟลงพื้นนะ แล้วเสร็จปุ๊บจะมีเป็น แล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำ damage แบบทำ damage แบบต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็จะทำการลดเกราะศัตรูที่อยู่ในระยะด้วยนะครับ โอเค อืออ๋อ อืม อือโอเค เออ ลัด พยายาม พยายามแบบลัด minion ไปนะฮะ พยายามใช้ skill Q ลัด minion ให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ ถ้าเกิดเล่น เล่นคนเดียวแล้วเล่น top lane อะไรเงี้ยฮะ อ๋อ แล้วก็ผมลืมบอกไป ไอ้ skill Q นี่มันสามารถ มันสามารถ อ่า ติดไอ้นี่ได้ฮะ มันสามารถติด critical ได้ด้วย เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปออก อ่า ตัวไตฟอสเนี่ย
Mankind's corruption spreads no further.
ก็ เป็นอะไรที่แบบ โหดสัตว์นะฮะ เหมือนจะ เหมือนโชกาจะงองแงนิดหน่อยนะฮะ ไม่ค่อยได้ creep โอเค ก็ตัวนี้มันต้องการ creep อาจจะให้ทำไงเฮ้ย
Leads to fire.
โอเค กูเข้าหนีไปเข้าป่าก็ได้ โธ่ โอเค เดี๋ยวมาเอาบูก่อนนะ
So eager to find new.
อึ๊บ โอเค อือ บัฟตีครับ อือ แล้วก็ส่วนตัวผมนี่ตัว Nasus นี่ ไอเทม ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ได้ แบบ ตัวตัวที่สู้ด้วยเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวที่แบบ ตีแบบโจมตีรุนแรงอะไรมากก็แนะนำจะให้ออกแบบ พยายามเร่งออก Trinity นะฮะ แล้วก็ไปออก Spirit ต่อนะครับ เออ เพราะตัวไอ้ Spirit เนี่ยมันจะช่วยให้เราแบบยืนอยู่ได้นานขึ้นนะฮะ จาก จากแบบผลการมันเพิ่มอะไรอัตราการฟื้นฟูเลือดไอเทมทุกอย่างจากไอเทมทุกอย่างฮะ ไม่ว่าจะเป็นไอเทม skill หรือแบบไอเนี่ยฮะจากผลจากการดูดเลือดของเราด้วย สามสิบ เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันก็เป็นอะไรที่แบบจำแมว เดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยว รอแป๊บนึง ไปแล้ว เข้าไปแล้ว เข้าแล้ว อื้อ สโล หวดหนึ่งที อื้อ โอเค เยี่ยมมาก อือ โอเค เอโคตอนนี้ก็ยังแบบ ยังค่อนข้างที่จะเอาแม่งเอ้ย อดลาดเลย damage หกแต้มตู เออ โอเคนะฮะ แล้วก็ เออ แล้วก็ไอเทมที่แรกที่แบบเละเน้นเร่งให้ออกออกชีนนะ ชีนเป็นอะไรที่แบบ damage มันทำให้แบบเหมือนเรามี damage สองเท่านะฮะ หัวทีแบบหน้าสั่น นะครับ เลนบนนะเอากันแล้วฮะ ตีกันแล้ว หวดเข้าไปครับ Nasus เป็นหนึ่งในตัวที่แบบเป็นแท้งที่แบบผมว่ามันมันต้องเน้นใช้อ่าตัว cooldown ด้วยนิดหน่อยนะ เพราะว่าตัว skill Q เนี่ย ถ้าเกิดลด cooldown เยอะๆเนี่ยมัน skill Q จะออกไวมากครับ ประมาณวิกว่าๆก็แบบหวดได้อีกรอบนะ อะไรประมาณนั้น ทำให้แบบ เราจะเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของ ulti กันเลยนะ ulti นี่ครับ อันนี้จะทำให้เห็นชัดหน่อยนะ ulti นี่จากจากที่เห็นครับคือ จะเป็นการเปลี่ยนร่างตัวเองนะฮะ เปลี่ยนร่างตัวเกตัวเองให้กลายเป็นแบบ ถ้าเป็น โหมดปกตินี่ก็จะกลายเป็นแบบเป็นอนูบิสเป็นแบบ Nasus ตัวใหญ่ฮะ แต่ถ้าเกิด skin นี้มันจะเปลี่ยน มันจะปลดตรงหัวไหล่เนี่ยฮะปลดไหล่ปลดตรงหัวไหล่นี่ให้กลายเป็นแบบเป็นหมา หมาเซเบรัสนะฮะ หมานรกหมาสามหัว เปลี่ยนเป็นร่างนั้นนะฮะ ก็ ตัวหลังจากไอเปลี่ยนร่างเนี่ย มันก็จะทำให้แบบเรามีแบบเลือดเพิ่มขึ้น และโจมตีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะ แต่ความเจ๋งมันอยู่ตรงที่นี้ฮะ มันจะมีออร่า passive ครับ ออร่า passive นี่จะทำให้แบบศัตรูแบบโดนความเสียโดนความเสียหายเวทนะฮะ จากพลังชีวิตสูงสุด แล้วก็ยิ่งแบบเราอยู่เราแบบคู่ต่อสู้โดนแบบ ไอ้ท่านี้นานเท่าไหร่เนี่ย เราได้เรายิ่งได้แบบ damage เพิ่มขึ้นมากเท่านั้นฮะ เออ มันมีมันมีความเจ๋งตรงนี้ฮะ ก็คือแบบยิ่งคู่ต่อสู้แบบฟัดกับเรามาก ไอ้อะไรยิ่งแบบเราดึงศัตรูหลายๆตัวแล้วแบบ ให้คู่ต่อสู้ตีเราได้นานเท่าไหร่เนี่ย เราไอ้อะไรเรายิ่งแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆฮะ เออ เอาเออไม่ให้ลาดไม่ให้ลาด ไม่ให้ลาด เออ โอเค เออ หวดหนึ่งที อีกนัดหนึ่งโอเค เดี๋ยวหวดป้อมไหมฮะ Nasus เออ ใครจะเล่นเป็นสายดันป้อมก็ได้นะฮะ ดันป้อมได้แบบค่อนข้างที่จะแบบไวพอตัวเลยเพราะจากผลของ skill Q นะ ยิ่งแบบ ถ้าเกิดปล่อยให้แบบยืน Nasus แบบยืนอยู่คนเดียวเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บฟาร์มเรื่อยๆนี่โอ้โห ไม่ได้ฮะเพราะว่าตอนถ้าเกิดเป็นตอนแบบตอนเล่นกันเนี่ยส่วนใหญ่ Nasus จะเป็นตัวที่แบบ
Rampage.
เป็นตัวแบบดึงตีนตัวแบบตัวป่าให้มา gank บ่อยมากครับเพราะว่า ปล่อยปล่อยไว้ปล่อยไว้ไม่ค่อยได้ครับไม่งั้นแม่งเก่ง เนี่ยฮะตีไปเรื่อยๆตี stack ชาร์จไปเรื่อยๆ อืม เออหวดเข้าไปฮะเก็บชาร์จไปฮะ ต้นเกมอาจจะแบบ ช้าๆหน่อยนะฮะ ตอนหลังๆนี่แบบหวด minion ทีเดียว minion ก็ตายครับ เออ โอเคตังค์น่าจะพอซื้ออ่า Trinity แล้วครับเดี๋ยว ลุงไหลมันก็ตามกูมาจะเฮ้ยเอออย่างเห็นไหมฮะ damage ขึ้นสามร้อยกว่า เปลี่ยนร่างครับเดี๋ยวจะเห็นตรงนี้ damage ตรงนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ แล้วก็หวดไปเอาเฮ้ย speed มืออือ ดัน buff
A summoner has disconnected.
ดัน buff แล้วก็ skill ขึ้น skill ขึ้นก่อนนะฮะ skill passive ของลุงไหล skill ใหม่ฮะสร้างโล่ให้ตัวเอง เออ อือ หัวเข้าไป เออ
A summoner has reconnected.
ตีปกติอาจจะแบบเบานิดนึงนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ buff buff แล้วหวดทีนี่แบบนาสั่น อย่างนี้เลยเออ โอเคกลับ บ้านก่อนนะครับ
Your team has destroyed a turret.
เอ่อตัวนี้ครับ Trinity Force ครับ เล็งให้ออกก่อนเลยของดีฮะของดี ของดีประจำหมู่บ้าน วาร์ปลงไปช่วยเพื่อนด้านล่างแป๊บ ลูลูครับลูลูมาแล้วครับอืม buff หวดหนึ่งทีหวดเข้าให้ครับเออ แทบจะเรียกได้ว่าหายไปเลยนะฮะ buff ตี buff ตีฮะ buff ตี buff ตี frame rate หล่นเล็กน้อยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวอืมไอทาลิก buff ไอ้นี่ไปเออหัวเขาให้รุนแรงไหมล่ะรุนแรงไหมล่ะ รุนแรงเดี๋ยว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 ป้อมตีใจเย็น เออ
An enemy has been slain.
minion แบบเกือบตายเลยฮะช็อตตะกี้เออ โอ้ยโดนตีไม่เป็นไร ลูลูช่วยลูลูช่วย อืมหวดเข้าให้อะมาดิ เอาบ่เอาบ่เออ เออ เอาบ่ เอาบ่ เอาบ่หวดอีกทีหวดอีกที เออ ชีวิตนี้เก็บ stack อย่างเดียว ไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก นี่ บอกเลยบอกเลย ขอบูก่อนนะ Nasus นี่ก็แบบเป็นตัวที่แบบใช้ mana เพลินเหมือนกันนะฮะ
Destroyed a turret.
mana ค่อนข้างที่จะเพลินเลยทีเดียวนะครับ อือ
An enemy has been slain.
โอเค อือเลือดประมาณนี้มั้งเออหัวเขาให้เรียบร้อยนะครับ ตี stack ไปเออเจ็ดร้อยฮะตอนนี้เจ็ดร้อยแล้วครับ เออเรียบร้อยกลับบ้านก่อน เอ item ลด cooldown ผมว่าเดี๋ยวออกนี่ฮะ ออกนี่ก่อนแว็บ แล้วก็เพิ่ม mana อีกสักหน่อยฮะ ถ้าเกิดออกเท่าที่ผมคำนวณดูนะถ้าเกิดออกไอ้นี่ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออก Frozen Heart มันจะลดประมาณสามสิบนะฮะ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับ สำหรับแทงนะฮะ เอาเฮ้ยมิตรสหายกำลังเดือดร้อน เราต้องไปช่วยนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ เอามิตรสหายกลับบ้านละโอเค เอาเอ็กโคครับอืม นี่ถ้าเป็นคนนี่แบบเดินเข้าไปโง่ๆอย่างนั้นแบบตายห่านะครับ ยกเว้นจากว่าคู่ต่อสู้แบบจะไม่จะแบบไม่ได้ดู minimap นะฮะ โอเคเดี๋ยว เออ ตี ตีกับตีกับมึงนี่แหละเออ เออเออ ตีหวดหวด บัฟ เออหวด เออสี่ร้อย เนาะ เออเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็จะแบบ ได้เรื่อยๆเรื่อยๆค่อนข้างที่จะเรื่อยเออหวดได้เรื่อยๆนะครับ ยิ่งถ้าแบบมีบูบัฟนี่แบบเป็นอะไรที่ชิลมาก เอ้ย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 เอ็กโคมึงใจเย็น เอ็กโคจิ๋วกองโลกใจเย็นเออ อ้าวเฮ้ย อ๋อโอเค buff ให้เราได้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  ได้เลยเพื่อนฝูงหวดแป๊บ ลืมไปทาริกมันมีเออมันมี เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออ พอเวลหลังๆนี่ผมจะแบบขยะผมจะอัพแบบสอง skill นี้สลับกันนะฮะเพราะแบบจะว่าไงเดียมันมันดีทั้งคู่เลยอะ สำหรับผมนะเออ skill หนึ่งก็ช่วย slow อีก skill หนึ่งก็แบบช่วยลดเกราะให้ฝ่ายตรงข้ามนะ ทำให้เราแบบตีได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม อย่างเช่นอย่างนี้นะครับอย่างนี้ เดี๋ยว โอ้โห แล้วกูตัวใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะ เออ คือแบบแปลงร่างก็แบบตัวใหญ่อยู่แล้วนะ เออ เอาเฮ้ย เอ็กโค ลาก่อนเพื่อน เราจะคิดถึงนาย โอเค เราจะ เอ่อ ออกไปยังไงดี รอ minion เข้ามาไหม โอเค minion มาแล้วครับ เออ ขอสักดอกนี่อย่างนี้นะครับ ถ้าแบบ stack เริ่มเยอะเนี่ย คนบางคนนี่แบบถ้าเกิด จะว่าไงดีอะ วันๆไม่ วันๆไม่ทำอะไรฮะ ถ้าเกิดไม่ตี ไม่ตีลัด minion อย่างเงี้ย คือแบบรอใช้ skill Q ลัดใส่ minion อย่างเดียวเนี่ย เออ stack มันก็จะแบบขึ้นค่อนข้างที่จะไวนะฮะ ผมเคยเจอนี่แบบเท่าไหร่อะ สิบสอง สิบสามนาทีอะ stack สามร้อยอะ ผมนี่แบบ โอ้ยทำได้ไง บอกกูบ้าง ขนาดผมเล่น เล่นตัวนี้แบบ เมื่อก่อนเล่นบ่อยนะ เออ เล่นแบบชนิดที่เรียกได้ว่าแบบโปรนะ โปรค่อนข้างที่จะแบบเป็ดโปร นี่ หวดแม่งเป็นเป็ดเลยแบบ เออ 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 โอเค เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว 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 แอส แอส ทำ ทำเพื่อนเหรอ ทำเพื่อนกูเหรอ มา เดี๋ยว เมื่อกี้ทำอะไรเพื่อนกู มา ขอเรียก ขอเข้า เข้าไปคุยหน่อยดิ เออ หวดป้อม damage สะ damage เข้าป้อม สามร้อยนะ แต่ท้ายเกมนี่แบบ โอ้ ยังโหดนะครับผม แล้วก็จากที่ผม อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นๆนะฮะ ผมจะไม่พยายาม ผมจะไม่เล่าในส่วนของประวัตินะฮะ ลองไปดูในคลิปของนาประมาณนาทีที่ประมาณสิบ สิบห้า สิบหก ประมาณนี้ครับ ผมเล่าในส่วนของประวัติไว้อยู่ ทั้งตัว ตัว เอ่อ Nasus แล้วก็ตัวเรเน็กตันเลยครับ มัน เพราะว่าเขาเรียกว่าไงเดีย หลังจากตัว Nasus เนี่ย remodel ใหม่ก็เขาก็เขียน เขียนประวัติขึ้นมาใหม่นะฮะ ซึ่งประวัติใหม่เนี่ยมันไปอยู่ ไปอยู่ในคลิปซะส่วนใหญ่ครับ พวกคลิปโปรโมทอะไรพวกนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ เอ่อ ในใต้ลิงก์ description นะฮะ แต่ถ้าเกิดใครพอจะนึกออกมันก็คือคลิปที่ เอ่อ เป็นตัวโปรโมทของตัว Azir นะ ตอนที่แบบ Azir ใหม่ๆฮะ Rise of Ascension นะ ซึ่งคนที่แบบคนที่เล่าเสียงเล่าตอนนั้นก็คือเป็นตัว Nasus นั่นเองนะครับ โอเค หวด เออ โอเค เรียบร้อย เออ มานาไม่มีเว้ยเพื่อน เฮ้ย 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 อืม ถอยก่อน ถอยก่อน มานาไม่มี มานาไม่มี เข้าใจไหมว่ามานาไม่มีอะฮะ เออ บอกแล้วนะว่ามานาไม่มี เออ ใช่ ลืมพิมพ์บอกว่า ลืมพิมพ์บอกว่ามานาไม่มีฮะ เพราะว่าพูดอยู่คนเดียว มันจะรู้เรื่องไหม เออ ลืม โทษ โทษ เออ เอา แคบ เออ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย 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 อืม มินเนี่ยนมาทำไม โอเค อัพ อ่า สโลไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ตังก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สปิริตครับ ใส่เข้าไป อันนี้เอาแค่อันนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค เอาผ้าคลุมไปหน่อย damage damage เอาของ เอาแค่นี้ครับ จริงๆ อ้าว หยุดยิงเลยทีเดียว เฮ้ย ชึบ ไปไหน ผมบอกเลยครับ Nasus อะ มีไอเทมแค่นี้จริงๆ แค่นี้ก็แบบโหดแล้ว โหดมากด้วย เนี่ย แค่เก็บ stack อย่างเดียวครับ ทั้งเกมอะ เออ เดินผ่านนะ เดินผ่านก็ได้ damage อ้าว มาทำไม สวัสดี และลาก่อน เดี๋ยว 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 หวดยังไม่ติดคิ หวดยังไม่ติดคิ ลาก่อน เอาไม่ไม่ติดคิ เออ โอเค คือ อันนี้ cooldown เท่าไหร่ สามวินะฮะ สามวิหวดรอบหนึ่ง มานี่ หวดหายไปจากโลก หาย หาย ห้าร้อย ห้าร้อย อือ ไม้ตะพด ฟาดหัว ฟาดป้อม ดอกสามร้อย ดอกสามร้อย ป้อม ดอกเดียวดับ ดอกเดียวดับแน่นอน เอาแอส แอส หวดรอบเดียวตายครับ นี่คือบาลานุภาพของ skill Q ฮะ อย่าลืมครับ เล็งแล้ว last shot ด้วย skill Q บ่อยๆฮะ แล้ว Nasus จะเทพมาก โอเคครับทุกคนสำหรับตัวการรีวิวของ Nasus ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์คลิปด้วยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ